ชุดนี้นะครับประกวดชิงช้าสวรรค์มาแล้วนะครับแต่ว่าตกรอบแรก ไม่ตกครับพอดีโอ้โหเข้ารอบสุดท้ายนะครับเฉือนกันนิดเดียวนะครับประมาณสี่แสนกว่าคะแนน เพลงแรกที่ก็อะไรนะฮะเพลง ปักตะไคร้นะครับ แล้วก็เพลงที่สองเดี๋ยวของน้องต่อมนี่ คนเย็นชานะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่าสาวแย้อะไรนะเพลงสาวเลยยังรอ ใช้พื้นที่ให้เต็มที่ครับเราเวทีนี้เป็นของเรานะครับ เราไม่อายวันนี้เราจะอายวันไหนครับ คุณเนียบครับคุณเนียบครับอย่าแซวนะครับโอ้โหคุณเนียบแซวเด็กผมเดี๋ยวเต้นไม่ออก
ฝนมันตกก็ฝนมันตกยังฟ้ารั่ว เมื่อจำสลัวตกไปตัวจนตกใจ จะออกไปโน่นออกไปนี่ก็ไม่ได้ฝนตกมากมายทำยังไงฝนจึงจะหยุดจะออกไปหาเธอ ก็คิดถึงจะออกไปหาเธอ ก็ห่วงใย ฝนก็ยังไม่หยุดใจไหมก็อยากให้เธอไปทำอะไรให้หน่อยจะได้ไหม ชวนน้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจว่าใครว่าฝนไม่ตก ก็ฝนมันตกก็ฝนไม่หยุดหย่อนหาความแน่นอนก็ไม่ได้ก็ฟ้าฝนไปตกตรงโน้นตกตรงนี้ก็เสียโจรมันบนถนนไม่มีรถยนต์มีแต่เรือจะออกไปหาเธอ ก็คิดถึงจะออกไปหาเธอ ก็ห่วงใย ฝนก็ยังไม่หยุดใจไหมก็อยากให้เธอไปทำอะไรให้หน่อยจะได้ไหม ส่วนน้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่ จะทำยังไง ไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้และฝนไม่ตกส่วนน้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกทั้งปีไม่หยุด พี่จะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก
โอ้โหไอ้ตอมแม่งติ๊บเยอะด้วย
ออกไปหาเธอ ก็คิดถึงจะออกไปหาเธอ ก็ห่วงใย ฝนก็ยังไม่หยุดใช่ไหมก็อยากให้เธอไปทำอะไรให้หน่อยจะได้ไหม ชวนน้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกสักทีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตกน้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกสักทีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตกพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก
เอาละครับรับรางวัลที่พิเทพก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวรับรางวัลที่พิเทพก่อนครับต๋อม The Voice
มันยากใช่ไหม หากจะทิ้งใครสักคน สับสน กับคนใกล้เคียงหัวใจ มอบความรักให้ทั้งกายให้เธอได้แม้ลมหายใจ สุดท้ายบอกได้เหลือร่องรอย เหนื่อยรู้ไหม กับใครที่ไม่รักจริง อยากจะทิ้ง เบื่อจริงหัวใจซ้ำหมอย
หมอครีมอยู่ไหนครับหมอครีม
กี่สิบครั้งนั่งทบทวนลมพัดหวนกวนใจไม่น้อยจะไม่คอยให้เกียเสียเวลา